ก็ daddy ค่ะพักผ่อนเยอะๆนะคะ หนูเป็นห่วงนะ
โอ้โห
ใครนะคะที่ยังไม่ซื้อกาแฟนะคะ รีบซื้อเพราะว่ากาแฟนี่มาจากชุมพรนี่ก็คนชุมพรเหมือนกันก็เลยอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนใต้เหมือนกันนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกินกาแฟนี้ดูไม่ใช่ว่า กินกาแฟอย่างเดียวเราจะทำให้ไม่ง่วง แต่ว่าทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะแถมใต้ไปด้วยนะ
โอ้นี่มันสุดยอดเนี่ยมันสุดยอดเลยนี่
เผื่อคนใต้คนชุมพรบ้านเราดูได้100,000ได้10,000ก็ยังดี
<laughs> อ๋อ เขาจะเอาให้ได้เลยนะ
แล้วโหแล้วใบชื่อหนูเล็กจิตริดมากเลยนะ จริงๆเราไม่ได้โกหก
จริงปะเนี่ย
จริงๆเราไม่ได้โกหก
ทุกคนเขาได้จริงๆ No way
เฮ้ยแล้วมัน
No way เขา
เฮ้ย
Oh my god
พ่อหนูขอบคุณนะคะ
อ่ะ
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราอยากรู้มุมมองของเขานะครับซึ่งเป็นมุมมองที่เรียกว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้เหมือนกันครับคือมุมมองความรักของเราเนี่ยเป็นยังไงฮะ ไม่อยากรู้ครับเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางความรักของคนเป็นแสนๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีมุมมองความรักว่ายังไงครับ
คือเรามองความรักคือถ้าเป็นตอนนี้เลยจริงๆคือเราไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องมีใครเป็นตัวเป็นตนคือเราแค่มองว่าถ้าเราอยู่ในสถานะไหนกับใครแล้วเขาสามารถเป็นความสบายใจให้เราได้คอย
อืม อืม
support กันคอยเป็นพลังบวกให้กันนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆในเขาเรียกว่าในชีวิตประจำวันนี้คือเราคงไม่อยากอยู่กับใครที่มันเป็นแบบ
อืม
toxic relationship คือเราไม่อยากมีอย่างนั้นโดยที่
อืม
เราเองพูดว่าเราสามารถให้ความสุขกับทุกคนเราเองก็อยากให้คุณเนี่ยเป็นความสุขให้เราได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่ได้ fix ว่า จะต้องแบบเป็นแฟนกันนะเป็นคู่รักเป็นคู่ชีวิตคือเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคือเราก็อยากแบบโฟกัสงานก่อนอย่างนี้แต่ถ้าพูดถึงจริงๆคือเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยแค่ให้เกียรติกัน
ครับ
support กัน
อืม
คุณยิ้มทำไมอะคุณมีพิรุษนะเนี่ย
ครับไม่ก็ฟังก็ ไม่ใช่ไม่มีพิรุธเลยคือฟัง
เหมือนคุณจะชงอะไรมาอีกแล้ว
ไม่ใช่ คือพี่ไม่ได้ชงเลยคืออันนี้คือบอกเลยด้วยใจจริงๆความจริงใจเลยว่าเราฟังแล้วรู้สึกมีความสุขไงคือเวลาเราได้ฟังเรื่องราวความรักของใครแต่ละคนหรือมุมมองเนี่ยมันมีความสุขแล้วเราก็พยายามแบบคิดไปด้วยไงว่าคือคุณบอกว่าคุณโฟกัสงานคุณไม่ได้อยากจะโฟกัสเรื่องความรักเป็นหลักแต่ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีเพราะการทำงานของคุณมันอยู่ใกล้ชิดกับความรักไง
ใช่คือเราก็ได้ความรักมาแบบหลายๆทางทุกๆคนให้ความรักเรามาเราก็เลย
ครับ
อาจจะให้ได้ไม่หมดแต่สิ่งที่ให้ได้คือความสุขในทุกๆวันเหมือนเรามานั่งทำงานให้เขาได้เห็นเราอะไรอย่างนี้คือ
อ่า
เขาบอกว่าอยากให้น้องชามาไลฟ์บ้างไม่ต้องพูดอะไรก็ได้พี่อยากแค่เห็นหน้าเขารู้สึกว่าแบบ
ครับ อืม
มันมีคนรักเราโดยที่เขายังไม่เคยเห็นหน้าเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ครับ
มัน happy จริงๆคือเขารักที่เราเป็นเราจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีความรักกับใครสักคนเนี่ยก็อยากให้เขารักในที่เราเป็นเราเหมือนกัน
อ่า ครับผม อ่า